นี่ก็สังขยานะครับ สังขยานะครับ จะทำไปลงทานพรุ่งนี้นะครับ วันปีใหม่พรุ่งนี้นะครับ จะทำไปลงทานนะครับ นี่เริ่มจะเย็นแล้วนะครับ เย็นแล้วแล้วก็จะกรอกใส่ถ้วยนะครับ นี่สังขยาใบเตยนะครับกะทิสองกล่องนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับกะทิสองกล่องนะครับ นี่สังขยานะครับ สวัสดีครับ มาดูวิธีทำปาท่องโก๋นะครับ วันนี้จะทำสูตรใส่ยีสต์ให้ดูนะครับ สูตรใส่ยีสต์นะครับ ว่าใส่ยีสต์มากน้อยขนาดไหนนะครับ แป้งหนึ่งกิโลนะครับ แป้งหนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ผงฟูนะครับ ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ เราจะร่อนรวมกันสองรอบนะครับ ตัวนี้จะใส่ยีสต์นะครับ จะใส่ยีสต์ให้ดูนะครับ ว่าใส่มากน้อยขนาดไหนนะครับ นะครับ ใส่เพื่ออะไรนะครับ ใส่ยีสต์นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สูตรใส่ยีสต์นะครับ การใส่ยีสต์นะครับ แต่ละประเทศแต่ละประเทศแต่ละอากาศนะครับ แต่ละฤดูจะแตกต่างกันนะครับ การใส่ยีสต์นะครับ ยีสต์ใส่เพื่อที่จะช่วยหมักเท่านั้นนะครับ หมักให้อ่อนตัวให้เร็วเท่านั้นเองนะครับ สองรอบนะครับ เราจะร่อนแป้งสองรอบนะครับ นะครับ เมื่อได้แป้งแล้วนะครับ แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ เผื่ออนาคตเราอาจจะได้ทำแป้งสำเร็จรูปนะครับ แป้งสำเร็จรูปก็ทำแบบนี้นะครับ อนาคตอาจจะสอนนะครับ แป้งสำเร็จรูปนะครับ ว่าทำแบบไหนทำยังไงนะครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนผสมนะครับ มาดูนะครับ วันนี้ลมมากเลย กระมังนะครับ ให้เราใช้กระมังพลาสติกนะครับ จะง่ายนะครับจะง่ายนะครับจะไม่ค่อยติดนะครับจะง่ายกว่านะครับถ้ากระมังสเตนเลสนะครับจะแพงนะครับแพงกว่านะครับแล้วก็จะติดนะครับแนะนำนะครับเป็นกระมังพลาสติกอย่างนี้นะครับ ให้ตัวให้เลือกซื้อแบบมัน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 เงาเงานะครับมันจะร่อนนะครับโอเคนะครับ ถ้าหนึ่งกิโลก็เราก็ซื้อกะประมาณนวดหนึ่งกิโลนะครับถ้านวดทีละสองกิโลสามกิโลสี่กิโลเราก็ซื้อใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเกลือนะครับเกลือนี่แค่รสชาตินะครับปรับรสชาติเท่านั้นเองนะครับจะ ใส่เพิ่มก็ได้นะครับไม่ได้นั้นนะครับชอบเค็มก็เพิ่มเข้าไปนะครับ เกลือต่อหนึ่ง แป้งหนึ่งกิโลต่อเกลือก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายละเอียดนะครับสองช้อนโต๊ะต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับนี่ก็รสชาตินะครับ ทำให้รสชาตินะครับ แอมโมเนียนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะแอมโมเนียช่วยให้ขึ้นฟูแล้วก็กรอบนะครับแอมโมเนียนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งกิโลนะครับช่วยให้ขึ้นฟูและกรอบนะครับ นะครับ ไข่ขาวนะครับสี่ใบต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับจะใส่หนึ่งใบก็ได้นะครับสองใบก็ได้สามใบก็ได้นะครับ ถ้าใส่หนึ่งใบก็เราก็เพิ่มน้ำนะครับใส่สองใบเราก็เพิ่มน้ำใส่สามใบเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับหนึ่งกิโลสูงสุดคือสี่ใบนะครับ นะครับการใส่นะไข่นะครับช่วยให้ขึ้นฟูนะครับ ใส่น้อยขึ้นเอ่อฟูน้อยนะครับ สูงสุดก็สี่ใบนะครับ นี่นะครับ ใส่หนึ่งใบสองใบสามใบนะครับจะไม่สวยเท่ากับสี่ใบนะครับ ไข่ขาวนะครับ น้ำมันพืชนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับนี่ก็รสชาติเหมือนกันนะครับ ยีสต์นะครับมาคุยกันเรื่องยีสต์นะครับ บางคนก็เข้าใจผิดกันแล้วนะครับบอกว่าโอ้ใส่ยีสต์แล้วนะครับ ไปทอดแล้วมันจะฟูสวยนะครับไม่ใช่นะครับยีสต์นะครับเฉพาะปาท่องโก๋นะครับพูดถึงเฉพาะปาท่องโก๋นะครับยีสต์ช่วยในการหมักแป้งเท่านั้นนะครับถ้าประเทศไหนร้อนนะครับไม่จำเป็นต้องใส่เลยนะครับ นะครับถ้าอากาศร้อนไม่จำเป็นต้องใส่เลยนะครับ ใส่เพื่อกระตุ้นเพื่อช่วยให้แป้งนี้มันอ่อนตัวเร็วเท่านั้นเองนะครับ มาดูนะครับว่าถ้าอากาศร้อนใส่ขนาดไหนนะครับถ้าอากาศร้อนนะครับให้ใส่ประมาณนี้นะครับอันนี้ช้อนเล็กสุดสุดนะครับ ช้อน อันนี้เล็กเล็กสุดนะครับหนึ่งส่วนสี่นะครับหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ เล็กสุดเลยนะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ ให้ใส่ประมาณนี้นะครับ ให้ร้อนๆนะครับ เหมือนเมืองไทยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าอากาศมันเย็นเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเมืองไหนเป็น หิมะเป็นสโนว์นะครับ ก็ใส่เข้าไปเต็มๆเลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ จะบอกอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดว่า ประเทศไหนร้อนนะครับ อากาศร้อนนะครับ ให้ลดน้ำลง ให้ลดน้ำลงนะครับ ให้ลดน้ำลงนะครับ แต่ถ้าประเทศไหนอากาศเย็นหนาวเป็นน้ำแข็งนะครับ เราก็เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้อ่อนตัวเร็วนะครับ มันจะได้อ่อนตัวนะครับ ให้จำไว้นะครับ ก็เหมือนกับยีสต์ก็เหมือนกับน้ำนะครับ ถ้าอากาศร้อนให้ลดนะครับ น้ำก็เหมือนกันลดนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับ ที่นิวซีแลนด์ตอนนี้อากาศร้อนนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ อ่าใส่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ช้อนหนึ่งส่วนสี่นะครับ จะใส่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่ายีสต์นี่ไม่จำเป็นเลยนะครับ ถ้าอากาศหนาวไม่ใส่ได้ไหมได้ครับ เพิ่มน้ำเข้าไป แค่นั้นเองนะครับ อากาศเย็นไม่ใส่ยีสต์ได้ไหมได้ครับ เพิ่มน้ำเข้าไป แค่นั้นเองนะครับจำไว้นะครับ ยีสต์นะครับ เมื่อเราแกะแล้วเมื่อเราแกะกล่องแล้วอะไรแล้วนะใส่กระปุกปิดฝาเข้าตู้ เย็นช่องธรรมดานะครับ อย่าปล่อยไว้ข้างนอกนะครับ ยีสต์จะหมดคุณภาพนะครับ น้ำนะครับ หกร้อยนะครับ หกร้อยไม่ต้องใส่หมดนะครับ ไม่ต้องใส่หมดนะครับ บางทีไปเจอแป้งใหม่นะครับ มันอาจจะแฉะได้นะครับ ให้เราใส่ ให้เรากักกักไว้นะครับ ให้เรากักกักไว้นะครับ ให้เรากักไว้อย่าอย่าใส่หมดนะครับ มือใหม่จะแนะนำไว้ไว้ก่อนนะครับ ใช้แส้ตีนะครับ ให้เข้ากันนะครับ มือใหม่ยังสังเกตแป้งตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเออต้องเหลวขนาดไหนต้องอ่อนขนาดไหนนะครับ ในสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ น้ำไม่มีตายตัวนะครับ น้ำไม่มีตายตัวนะครับ ถ้าเขาบอกว่าหกร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย เราจะไปใส่ตามเขานะ ไม่ได้หรอกครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แป้งที่เราร่อนแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่ยีสต์นะครับ จะหมักแป้งนะครับ ตอนนี้อากาศมันร้อนนะครับสามชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งกลับแป้งรอบหนึ่งนะครับ แป้งปาท่องโก๋นะครับ กลับแป้งได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ กลับหลายครั้งไม่ได้นะครับ แป้งจะเหนียวนะครับ มี เอฟ ซี บางท่านว่า ไม่กลับแป้งได้ไหมได้ครับ แต่ปลาเราจะไม่สวยนะครับ นะครับ แป้งเราจะหยาบนะครับ หยาบแล้วก็แข็งนะครับ จะไม่สวยจะไม่เนียนนะครับ การกลับแป้งนะครับ จะทำให้แป้งอ่อนตัวแล้วก็เนียนนะครับ นะครับ แนะนำให้กลับแป้งหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าเราเราทำ ปาท่องโก๋นะครับ เราทำขายนะครับ เราจะต้องทำให้ปลาเราออกมาดีแล้วก็สวยน่ากินนะครับ นี่นะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ เราก็ลดน้ำลงนะครับ เราก็ นวดแป้งแข็งๆเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราเราพักแป้งนะครับ การพักแป้งนะครับ มันก็จะ อ่อนตัวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ น้ำนะครับสำหรับจุ่มมือนะครับ นะครับ ถ้าอากาศร้อนให้เราลดน้ำนะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับวันนี้ผมย้ำเลยนะครับ นะครับมือจุ่มน้ำนะครับการนวดนะครับ เดี๋ยวนะครับลงนวดนวดข้างล่างนะครับ เพราะว่ามันสูงไปนวดลำบากนะครับ ดูนะครับว่าแป้งมันอ่อนมันแข็งขนาดไหนนะครับ นะครับ ถ้าอากาศมันร้อนจะไม่นวดจะไม่นวดเหลวนะครับ จะไม่นวด นวดประมาณนี้นะครับ นะครับ นวดประมาณนี้นะครับ นะครับ ถ้าเมื่อเรานวดมันจะเข้ากันแล้วนะครับ เราก็เร่งนะครับเร่งอย่างนี้นะครับเร่งซาวอย่างนี้นะครับ ซาวนี้นะครับ นะครับ ได้แล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับ แป้งนะครับ ขนาดไหนนะครับ ให้เราสังเกตแล้วนะครับ ว่าแป้งเรานะครับ ว่าเราแป้งเราแข็งขนาดนี้ เมื่อเราหมัก หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เรามากลับแป้งว่ามันอ่อนตัวขนาดไหนนะครับ ให้เราสังเกตเอานะครับ เพราะว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีหรอกครับที่เขาเอ่อพอไปทำแล้วมันจะได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่มีครับ เราต้องสังเกตเอานะครับ นี่นะครับ ให้เราสังเกตเอานะครับ ว่าแป้งเราอ่อนขนาดนี้เราจะ นี่นะครับ ถ้ามันเหลวนะครับถ้าถ้าตัวนี้มันเหลว ลดเวลาพักลง ลดเวลาหมักแป้งลง เท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าบอกว่าให้หมักแป้งสี่ชั่วโมงก็สี่ชั่วโมงไม่ใช่นะครับ ต้องสังเกตตัวนี้ อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเหลวไหมแข็งไหมนะครับ ถ้ามันแข็งนะครับ เราก็เพิ่มเวลาหมักเข้าไปนะครับ ถ้าประเทศไหนหนาวเย็นนะครับ หมักแป้งสี่ชั่วโมงเป็นห้าชั่วโมงหกชั่วโมงได้นะครับ พักแป้งจนมันอ่อนตัวนะครับ โอเคนะครับเข้าใจนะครับ เราจะใช้ถุงนะครับคลุมนะครับ แล้วก็ผ้าปิดนะครับอยู่ในห้องธรรมดานะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับประเทศในหนาวเราจะทำไม่ได้นะครับประเทศหนาวเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ ประเทศไหนร้อนลดน้ำลงเท่านั้นเองนะครับปาท่องโก๋ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับโอเคนะครับ อันนี้ขั้นตอนนวดนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับคือขั้นตอนกลับแป้งนะครับ ขั้นตอนกลับแป้งนะครับ มือจุ่มน้ำนะครับมือจุ่มน้ำแล้วก็
ไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อ
ไอเอ
บอกอยู่เฉยๆ
ไอ เออู
ตรงนี้เดี๋ยวพ่อจับแป้งจะได้เห็นแป้งด้วย
หองเง
นะครับเสร็จแล้วนะครับ
หองเง
ตัวเล็กๆก็กวน โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะหมักต่ออีก ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็ได้แล้วนะครับ
อ้าว เย็น
สวัสดีครับมาดูขั้นตอนปูแป้งนะครับ เป็นปูแป้งปูแป้งนะครับ นี่นะครับ อันนี้แป้งที่เราเข้าตู้เย็นนะครับ ถ้าแป้งเข้าตู้เย็นนะครับต้องออกมาปูในกระดานนานกว่าปกตินะครับอาจจะ ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความเย็นของแป้งนะครับแต่ถ้าแป้งเราไม่เข้าตู้เย็นนะครับก็ จะปูประมาณยี่สิบนาทีก็ทอดได้แล้วนะครับยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับถ้าแป้ง ไม่เข้าตู้เย็นนะครับ การปูแป้งนะครับถ้าเราอยากทอดเร็วนะครับเราก็ปูบางๆนะครับถ้าไม่อยากทอดเร็วนะครับก็ปูหน้าหนาเอาไว้นะครับ นี่นะครับ การปูแป้งนะครับ ถ้าไม่ต้องการ ทอดเร็วนะครับเราก็จะปูหน้าหนาแบบนี้นะครับ นะครับถ้าเกิดว่าเรา นวดแป้งนะครับหลายกะละมังนะครับ สองสาม กะละมังหรือสี่กะละมังนะครับ อย่าปูแป้งพร้อมกันนะครับอย่าปูแป้ง พร้อมกันนะครับให้ทยอยปูนะครับให้ทยอยปูนะครับ การที่แป้งจะอยู่ในกระดานนี้นะครับ จะให้ อาจจะจะทอดให้หมดภายในสองชั่วโมงนะครับ นะครับ ให้ให้เรานับเวลานะครับเมื่อเราปูในกระดานแล้วนะครับให้เรานับเวลานะครับสองชั่วโมงนะครับเราจะต้องทอดให้หมดนะครับไม่ให้เกินสองชั่วโมงนะครับเราต้องจะต้องทอดให้หมดนะครับถ้าเกิดว่าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับแป้งเราจะอ่อนตัวแล้วนะครับ อาจะจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ แป้งจะขึ้นดีนะครับในช่วงเวลา หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับไม่เกินสองชั่วโมงนะครับหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งไม่เกินสองชั่วโมงนะครับปลาเราจะขึ้นดีในช่วงนี้นะครับ ถ้าเลยเวลาอ่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงไปแล้วปลาจะไม่ค่อยฟูนะครับจะฟูไม่ค่อยดีนะครับ นะครับจำไว้นะครับ ให้เราสังเกตเอานะครับว่าปลาเราจะขึ้นจะฟูช่วงไหนดีนะครับโอเคนะครับการปูแป้งนะครับ เราก็จะใช้ ปูไว้นะครับ เราก็จะใช้ผ้าคลุมไว้นะครับ อันนี้จะพักแป้งไว้ประมาณ สอง สาม สามชั่วโมงนะครับเพราะว่าแป้งเย็นนะครับแป้งเข้าตู้เย็นนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ อย่าเขี่ยแล้วอย่าเขี่ยให้คีบเอาพอพอพอไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นตัวนั้นไม่เล่น เล่นตัวอื่น แบบนี้นะครับ ตอนเอาลงนะครับ นี่นะครับ ให้ดึงแบบนี้นะครับ ถ้าตัวหนานะครับเราก็ดึงยาวนะครับ แต่ถ้าตัวไม่หนาเราก็ไม่ต้องดึงยาวนะครับ จับได้เร็วแหลมตัวไหนกลับแล้วก็อย่ากลับ ถ้าตัวไหนกลับแล้วอย่ากลับ ทางนี้กลับแล้วทางนี้กลับแล้ว กลับทีละตัว ไม่เห็นทำไงแล้วเนี่ย แต่ไม่เห็นบ่ นี่ แบบนี้ถ้าเกิดเราคีบไม่เป็นให้ทำแบบนี้ ให้ทำแบบนี้ ถ้าคีบคีบไม่เป็นให้ทำแบบนั้น ถ้าเราไปเขี่ยมันมันก็จะหลุด ต้องคีบเข้าใจไหม ขั้นตอนทอดนะครับ นี่นะครับ เราจะทอดประมาณสี่นาทีนะครับ ไฟก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ ปลาเราก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้นะครับ ค่อยๆช้าๆเพราะว่ามันจะทิ่ม